ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ อยู่กับผมฟิลนะครับ อยู่กับอีเวนต์วันที่เก้าเดือนเจ็ดนะครับ เป็นจี้ใหม่นะครับ จี้ ถูดูเกาะลอยฟ้าสุดแกร่งเหล่านั้นสิ อ๋อไม่ใช่ครับผม ผิดอันนะครับ ชื่อมันอยู่ข้างใน <laughs> โอเคนะครับผมเรามาดูวันนี้อัปเดตชั้นหน่อย <laughs> อ่างงเลยทำไมถึงปิดอย่างนี้ ไม่ใช่นะผมตื่นมานานแล้วแต่ผมเพิ่งจะปิด ผมจะปิด ผมจะปิดจี้เห็ดนะครับ ผมจะเอาจี้เห็ดลูกโป่งนะ อ่ะนะครับผมจี้ใหม่นะครับ วันนี้ เรามาดูกันนะครับ มีสองแบบนะ มีเพชรกับมรกตนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีทาสีโอกาส หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนะครับ ดูนี้มันมันทำไม่เต็มไปเลย ดูนี้แล้วกันง่ายกว่านะครับ นี่ครับ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ที่เกิดขึ้นกับฉันนะ กูไปเปลี่ยนให้เขาอีกอะเอาเป็นว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย แล้วก็เลือกทอยหน้าหลังนะครับ แบบวาร์ปได้นะ มีแค่นี้สอง skill สำหรับผมมองว่า ไม่ทำก็ได้ อันนี้นะ ไปตัวอื่นต่อไม่เป็นไร อ่ะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีหรือทาสีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนะครับ แล้วก็เมื่อทอยเต่าโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง อันนี้ก็ไม่น่าทำเหมือนกัน ไม่รู้เดี๋ยวผมรู้สึกมันไม่น่าทำอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ฉลามอาศัยอยู่บนเกาะลอยฟ้า เมื่อตกละเมาโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผลทำหนึ่งครับโอกาสป้องกันเอฟเฟกต์อันห้าสิบเออ อันนี้น่าเล่นอยู่นะ มีเชิญแล้วก็มีป้องกันเนี่ย อันนี้ อันนี้น่าสนใจอยู่นะครับ แต่ แต่ไอเต่านี้มันมาจากไหนวะโอ้แล้วมีหลายจี้นะ เมื่อตกแลนด์มาร์คโอกาสก่อสร้าง โดยโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงสี่ช่อง ก่อสร้าง คือสร้าง อ๋อ โอเค โอกาสชาร์จโล่สูงสุดสองขั้น อันนี้ก็ไม่น่าทำอยู่ดีไอ้เหี้ย ถ้าเป็นโล่ซูเปอร์น่าสนใจอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่โล่ธรรมดา ก็ไม่น่าสนใจนะ แล้วแต่คนนะผม ถ้าชอบก็ปิดจี้นั้นไปนะครับ ผม ผมแค่แนะนำไม่เฉยนะครับผมนะ ผมบอกว่าผมมันไม่ค่อยอยาก มันไม่ค่อย ไม่ค่อยสำคัญนะครับ อุ้ย ไอเนี้ยไปเล่นกับเดทได้อยู่เนี่ย นะ ดูดสี่ช่อง แล้วจะดูดสี่ช่องทำไมเนี่ยเมื่อมี ก็มาชาร์จโลได้ด้วยนะ ใส่แทน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลองดู เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดตั้งด่านตรวจ เมื่อ บนพื้นที่เลือกโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันแข่งคุก โอ้อันนี้ยิ่งยิ่งไม่น่าสนใจเลย เนี่ย ไอเต่าเนี่ยน่าจะน่าสนใจอยู่นะครับ มีทั้งดูดนะครับ ดูดชาร์จโล่นะ นี่น่าสนใจนะครับ อ่ะ หลักๆนะครับ จี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูจี้เลหลังที่มานะครับ อ่า จี้เลหลังที่มา อ่ะ ในหลังอันนี้ดิ เออโอ้ อ่ะนะครับ ในหลังนะครับเห็นลูกโป่งนะครับเพิ่งปิดเดทมาเนี่ยควรมีนะอันเนี้ยที่ ที่แบบว่า อ่าที่เพิ่งปิดเดทกันมานะครับอันนี้ควรมีนะ อันนี้ก็ไว้เล่นกับโคได้นะครับกับโคกับพระไพมณีนะครับเล่นได้หมดเลยมันวอนก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบ ปกตินะครับมันไปเป็นเป็นเอ่อปืนหมัดแมวเหมียวนะครับอันนี้จะเป็นหกสิบ เมื่อทอยผ่านไฟตรงข้ามหกสิบเปอร์เซ็นต์โอกาส อ่าอันนี้เป็นส่งก่อล้างนะครับเห็นปะ skill เนี่ยอันนี้แม่งดีกว่านะเว้ยมีกันวิกด้วยอันนี้ไม่มีนะแต่มีเมืองแพง เมื่อทอยผ่านตรงข้ามปุ๊บ อ่ะ skill แรกโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นหมัดนะครับ เป็นหมัดแบบว่า dimension นะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมัดยิงระเบิดนะครับเหมือนกันนะครับแต่ยิงระเบิดเวลาเขาสร้าง อันนี้ก็เป็นเกาะลอยฟ้า super dimension นะครับก็ เป็น เกาะลอยฟ้า dimension น่ะแบบว่าเรา ตกเมืองอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เลือดทอยหน้าหลังนะครับ เมื่อต่อการจะสิบเปอร์เซ็นต์เลือดทอยหน้าหลังนะครับระวังกับดอกตะปิง อันนี้ก็ดูธรรมดาเกินนะครับไม่จำเป็นนะ หลักๆที่ควรมีก็คือสองอันเนี้ยครับ เนี่ยควรมีแน่นอนอันเนี้ย อันเนี้ยควรมีแน่นอนกับอันนี้ก็ไม่ไม่ถ้าไม่มีเลยก็จะก็เอาอันนี้ก็ได้หรือจะไปเอาพวกอันนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะครับเป็นเกาะลอยฟ้าทั้งนั้นเลย แล้วผมอยากรู้ว่าไอ้จี้ปลาจี้อะไรมันหางอะไรวะ พบกับเหล่า บรรดาสัตว์ มันหายไหนวะ ไม่มีนะ หรือต้องเติมซื้อเอาเดี๋ยวไปดูก่อนนะในร้านค้า <coughs> โอ้ยแสบคอ อันนี้มีหมวกมาขายนะครับ โอ้โหชัดนะ ชัดจัด แบบชัดมากนะครับผมชัดแจ๋วเลยอ่ะนี่ไงครับเติมครับเติมซื้อเอาเลยนะครับ มีตังก็เติมซื้อนะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องเติมนะครับเล่นชิวๆเพชรผมแม่ง ตอนแรกมีอยู่สามหมื่น นับวันเริ่มร่อยหรอโอ้โหดูจัดเต็มจัดดูดิ ขายยับยับอะตรงเนี้ย แสงเกาะลอยฟ้าเกียรติยศ ฟื้นฟูการนั่งฟ้ายกเลิกการเรียกสามสิบห้าหรือสี่สิบ ไอ้เหี้ยแม่งดีกว่ารูนอีกอะอันเนี้ยถ้าติดอะ ราคาสุดพิเศษ หมดแล้วครับผมก็มานี้นะครับสำหรับ การการ อีเวนต์เนี้ยเอาวิธีการหาก็หาเหมือนแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ มันยากขึ้นอ่ะอีเวนต์อ่ะเดี๋ยวนี้ผมว่าแม่งแบบจี้นึงเป็นหมื่น up แล้วอ่ะโอ้ราคาเอาเรื่องอยู่นะผมว่าเดี๋ยวนี้จี้อ่ะ ผมไม่ปิดจี้ใหม่นะครับเพราะว่าผมจะปิดจี้นี้นะครับนี่ปิดเลย ปรับแลกมาเลย อะไรทำไมมันยังขึ้นอยู่อ่ะ อ๋อไม่ขึ้นละ แลกมาแล้วก็ไปอัพนะครับโอ้โหผมบอกเลยผมปิดเดทมาทิ้งอะโคไม่เล่นละ ถึงตัวเดทมันจะโดนแก้ทางแต่แม่งมันนะครับเวลาเล่นนะครับสนุกดีครับ คือด้วยความที่ผมไม่เล่นโคเลยเพราะว่าหนึ่งคือด่านใหม่ๆนะครับ มัน ผมเก็บครบไปแล้วนะ พอเก็บครบไปแล้วมันก็ไม่ได้โดนอะไรนะครับมันก็สบายอ่ะเก็บครบไปแล้วมันก็มาเล่นอย่างอื่นได้ผมก็ได้เล่นด่านเก่าๆแบบเล่นเดทมันอยู่นะครับผมว่าโอเคเลยนะครับผมอะ สนุกนะ หรือว่าเป็นเพราะผมแบบไม่เคยเล่นเดทไง ผมเล่นมาไม่เคยปิดเดทได้เลยนะครับ นั่นจะปิดเดทก็แบบตังก็ไม่มีอ่ะโอ้โห โคตรเศร้าอ่ะเศร้าจริงๆนะครับ เพชรไม่พอ โอ้โหแบบแจ่มแล้ว มีหมวกแล้วโหแบบเนี่ยจี้ไปอยากจี้สองช่องอ่ะ ใส่นี่ไปอ่ะเดินเตะทีนึง โอ้โหนี่ หาหาแบบโจมตีเน้นๆหน่อยแจ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวอีเวนต์นี้นะครับก็เพื่อนๆหรือพี่ๆคนใดก็ถ้าไม่ชอบยังไงก็ฝาก ถูกใจกันด้วยนะถ้าไม่ชอบก็ติติกันได้ครับบอกแนะนำกันได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งเจนทีอะไรขนาดนั้นนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย